สวัสดีครับ แสบแสบหมาสอดรู้ วันนี้ก็ จะมาให้ดูมาให้เห็นถึงการนอนของแสบๆนะครับ ว่าแต่ละวันนอนยังไงนะครับนะ อันนี้คือส่วนที่เขานอนอยู่ข้างล่างนะครับนะ นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาใส่เสื้อบาสนะครับนะ ดูโอ้อะไรนี่อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรโอ้โห โอ้ยซอยจุเลยเนาะซอยจุเลยโอ้โห หรือหมาอันนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับสองพ่อลูกนะครับเขาก็จะนอนด้วยกันเงียบเงียบอันนี้ก็จะหนาวหน่อยนึงอันนั้นคิดถึงโซฟาแล้วเดี๋ยวพ่อจะให้ขึ้นไปลูก เดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นไปเนาะเดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นไปถุงน้ำถุงน้ำต้องการนอนข้างบนบ้านนะครับนะถุงน้ำเขาไม่ชอบนอนกับพวกนี้นะครับนะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม่ชอบนอนข้างบนนะครับถ้าพ่ออยู่ตรงไหนนอนตรงนั้นนะครับนะเออ นะนอนนอนนอนอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะคืออะไรเนี่ยอันนี้ล่ะคืออะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอืมคันเขี้ยวพุดาพุดาพุดาหันมาเบิ่งหันมาเบิ่งกล้อง แน่เอาอีกแล้วห้ามึง เออเราซ้อมอยู่ข้างนอกอยู่โอ้ยคืนนี้ทั้งคืนแล้ววันนี้ ไม่เอาลูกไม่เอามีเงินมีเงินไม่ยอมขึ้นห้องพี่น้องมีเงินไม่ยอมขึ้นห้องพี่น้อง เออมีเงินมีเงินมีเงินครับลูกมีเงิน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  มีเงิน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  เออนะอันนี้มันยังนี่เขาจองยังแกงยังอันนั้นก็รับสบายโอ้ย นอนนอนนอนกันให้หมดโอ้ยมีเงินเอ้ยพออัดคลิปจำได้ก็เป็นน้ำนั้นเนาะ อ่ะ เออความอลวนความอลวนอลหมานขึ้นเกิดขึ้นแล้วครับอันนี้ว่าหูเรื่องยังเขาดอกโดดใส่อย่างเดียวนี่ดงเด้งดงเด้งอย่างเดียวเลยนี่เอาเอาเอาอันนั้นเมื่อว่าเรานั่งนอนอย่างเดียวอ้าวป้าโนอนที่นอนบ้ามันเป็นอย่างมีเงินมันเป็นอย่าง เออนะ อ่า นั่นแหละนะอันนี้เป็นอย่างนี่อย่างนี่โอ้โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อไปไล่จับมีเงินก่อน สวัสดีครับ